เขา ตั้มอยู่ข้างบน ขึ้นเลยไหม
ระเบิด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  เออ
ตายสิเฮ้ย
หูหูอื้อเลยหูอื้อเลย
<laughs> ไม่ ซ้ายมือตั้มซ้ายมือ
โอ้โห โอ้ยพี่
เดี๋ยวพี่ปั๊มยาก่อน ไป ปั๊มยาก่อน เจ๋ว
น็อก
ตัวตัวไหนนกตัวไหนนกตั้มลองซ้ายระวังซ้ายซ้ายระวังซ้ายจริง
ตัวตัวตัว ตัวที่พี่ยิง
ซ้ายในบ้านซ้ายในบ้านซ้ายในบ้าน
ตัวที่พี่ยิง
พอมา เดี๋ยวพี่กลัวมันขึ้นหลังคาเปล่าวะ
พี่พี่พี่อยู่บ้านเราบ้านเรา
บ้านไหนบ้านไหน แจ๋วตั้ม
มันนี้ก็ให้ผมยิงฟรี
<laughs> สุดยอด
มานี้ก็ให้ผมยิงฟรี
ก่อนนอนพอดีนะตั้ม
ไหนอยู่ไหน เออโอ้ย
เอ้ยมันสร้างได้ไหมเนี่ย
ไปครับไปไหน
เดี๋ยวมันต้องลงไปข้างล่างวะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ตรงนี้ตั้มตรงนี้
อยู่ไหน
อี สุดยอดครับสุดยอด
โอ้
We're the best.
ไหนวะ
ชาลิงชาลิงชาลิง ชาลิง
เอ้าพี่ยังไม่ได้ใส่มาเหรอ <laughs> ยังไม่ได้ใส่มาวะ ใส่ท่าอะไรมาวะเนี่ย
นะครับ
ดูดิ
แสดงว่าไม่ทันที่ลากใส่ไม่ทัน
ฮะ
เข้าแม็กแล้ว เข้าแม็กครับที่ลากใส่ไม่ทัน
เหรอ เออใช่ใช่ สุดยอดครับสุดยอด สบายใจสองไก่วันนี้
ได้ไก่แม็ก
สองไก่นะ
แม็กแรกกับแม็กสุดท้าย
เออ
ใช่ครับ
จริงจริง
ได้แม็กแรกกับแม็กสุดท้าย
เออ ไปครับพักผ่อน
ไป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 